รีวิว spell weak พลังแฝงกับโอเมนทำไมถึงโอเมนถึงโกงนะครับที่เขาใช้กัน weak ใน patch นี้นะครับสามารถตีคนและตีป้อมได้ในนาทีเดียวกันนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปนี้เต็มๆกันได้เลยฮะรีวิวแบบ เน้นๆเลยครับ ใครเคยโดนเกรียนใครเคยโดนโกงแวะดูคลิปนี้สักแป๊บใครที่กำลังหา ไอ ดี RoV เล่นแต่ไม่อยากปั้นเองพี่มีทางเลือกให้สำหรับคนที่พอมีกำลังซื้อแนะนำเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกม ไอ ดี RoV ปลอดภัยแน่นอนครับไม่มีโกงผู้ติดตามมากกว่า สองแสน คนเริ่มต้นเพียง ไอ ดี ละ สามสิบ บาทเท่านั้นฮีโร่เยอะ rune ครบ skin rare เพียบใครที่เบื่อ ไอ ดี ตัวเองอยากขายรีบใช้เงินติดต่อแอดมินต้น ที พี เซเว่น และรับเงินได้ทันที โอเคสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hutton Channel เช่นเคยนะครับวันนี้เรามารีวิวในเรื่องของ spell weak พลังแฝงแข็งนะครับพลังแฝงขนมชั้นนั่นแหละแล้วก็บวกด้วย skill สองของโอเมนนะครับทำให้เราสามารถแบบไดป้อมตีกับฮีโร่และไดป้อมได้ด้วยนะครับ ซึ่งผมรีวิว skill นี้ไปผมก็ไม่ได้เจาะจงอะไรมากมายนะครับวันนี้เรามา เล่นกันให้ดูเลย ว่ามันโหดยังไงใน patch นี้ทำไมถึงมีคนเอามาเล่นบ้างใน weak นะครับ เน้นแบบอันนี้เราชนะด้วยตัวเลงของ เรียวม้าอยู่แล้วนะครับแต่ปกติเรียวม้ามันจะเล่นในเชิงของ ระยะซะมากกว่านะครับเขาไม่ค่อยเล่นสุดหรอกแบบเจอเราเจอหน้าเราก็แทงแล้วออกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะล็อกยากหน่อยต้องพูดแบบนี้ครับต้องอาจจะล็อกยากหน่อย อืม แต่ถ้าล็อกก็ต้อง อันนี้เขาโดด <laughs> เขาโดดเขาโดดเข้ามาเองแล้วเราผมก็รู้ทันนะครับ เห็นเต็มตาเลย ทำกันบ่อยผมก็ทำบ่อยนะครับกระโดดโขดหิน แล้วก็อาจจะมา ตรงนี้ครับ ดูในแมปแล้วฝั่งข้ามโผล่ไปด้านบนเยอะนะครับ อืมเดี๋ยวก็ล็อกให้หรอก แต่ตัดแบบนี้ไม่ดีครับ อันนี้กลับบ้านก่อนเลยตอนแรกว่าจะไปเล่นมังกรไม่ไหวแล้ว รีวิวมาที่เลนกลางครับเพื่อที่จะไปไฟกับเพื่อนที่มังกรครับ แล้วไดด้วยไงแล้วเพื่อนเล่นด้วยไงสองเพื่อวิ่งอ้าวแล้วล็อกโอ้โหล็อกอลิสได้ครับ เป็นตัวไหนก็ได้ ระวังเพื่อน มันรูด มันรูดได้ วันนี้น่าจะเสียหมดหรือเปล่า เพื่อนเลิฟ เลือดเราก็เยอะนะแต่ว่า ผมกลับแล้ววะโอ้แล้วเอาไปสองครับรอเรียว แล้วถ้าถามว่า โอเมนกับ skill พลังแฝงหรือว่าวีคอะไรก็แล้วแต่นะครับเล่นทารอนได้ไม่เล่นได้นะครับเอาไว้โซโล่ในเลนได้เลยนะครับอืมเอาไว้ตีป้อมนู่นนี่นั่นนะครับ สามารถออกทารอนได้เลย แล้วพี่ออกเป็น Omni Arm หรือว่าเห็นเขาออก Epic Claw กันได้อีกไหมครับพี่ได้นะครับได้ได้เลยเพราะว่าตัวเราค่อนข้างแข็งแล้วก็ดูฮีโร่ด้วยนะครับว่า ออกได้ไหมแต่จริงๆตาที่ออกได้นะครับตัวเขาค่อนข้างบางเลยนะครับ สามารถออก Omni Arm ได้เลย อยากได้ตีไวแบบสะใจหน่อยก็ Epic Claw นะครับ แต่มาดูก่อนว่าเกมนี้เราจะแทงหน้าให้เพื่อนหรือว่าเล่นเป็นสายฆ่าเลยครับ มาเอาฟ้ากับเพื่อนก่อนตอนนี้รอเลี้ยวค่อนข้างแบกครับ ได้ประมาณนี้เราจะเจอเรลมาจิ้มแล้วก็ออกจิ้มแล้วก็ออกนะครับ ถ้าจังหวะเขาไม่ดีเราก็ล็อกแทบไม่ได้เลยต้องหา ดักพุ่มหรือว่าลายการเดินไปดักเอาเองนะครับ ตรงนี้ ถ้าเขาไม่มาก็เสียคลิปฟรีครับ เพราะฉะนั้นมันต้องมา <laughs> มันทาบิ๊กหมาบวกแล้วกดวีครับกดตีวีตีวีตีไปด้วยวีตีไปด้วย วีตีไปด้วยครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อ่าเราจะกลับดีปะวะ แล้วงกซะด้วยไง นี่เพลงนะ หมาม่วงนี่คือสามตัวนี่รวมกันนะครับ เออดีคลิปรวมกันเลยนะร้อยกว่าบาทแต่ถ้าล้านได้ก็ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบนะครับ แต่เกรงใจเผื่อมัน มันไม่ตีป้อมมันมาตีผมนี่ฮาเลยครับ มากลับบ้านก่อนครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็สามารถเอามาเจอกับพวกตัวแก้ทางหรือว่า ไอ้นู่นไอ้นี่ได้ด้วยนะครับฟอร์เรนก็ได้นะแต่ว่าฟอร์เรนอาจจะไม่ดีสักเท่าไหร่อะคือเอาตัวอื่นมาดีกว่าฟอร์เรนเน้นเล่นหลุมครับเราก็กดวีกดตีเพื่อนเลย อืมแต่ให้ดีก็เล่นเป็นตัวอื่นนะเจอตัวอื่นซัดดีกว่าไอ้นี่ไม่ต้องวีเลยไม่กดตีธรรมดาก็ตายครับ อืออลิสอลิสโรมิงเหรอ ชิหายแล้ววีกมาเพื่อน skill สองมาเพื่อน อืมโดนปาดไปหนึ่งที เดี๋ยวรอเราได้ทีมเชอร์ด้วยครับผมบอกเลยแทบจะอมตะ อมตะประมาณ สามวิเออสามวิได้สามวิได้ เหมือนเหมือนอมตะอยู่ประมาณสามวิได้ อ่าในเรื่องของวี skill ของวีนะครับทำให้เราตัวแข็งขึ้นประมาณสี่วินาทีแล้วก็ Diminisher เนี่ยสามวินาทีผมก็ลดลดระยะเอาประมาณสามวินาทีเออถ้าเรากดพร้อมกันนะ Diminisher วีอะไรอย่างงี้นะครับแต่สามารถกดแยกกันได้นะสมมติว่าช่วงแรกเราอาจจะโดนลุมก่อนนะครับกดวีเรามาเรายังยืนอยู่เรากดช่วงที่สองเนี่ย Diminisher ได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าแบบกูอยากแบบไดป้อมเลย วีค ล็อกได้ด้วย ไม่ต้องกดครับคราวนี้ตายแน่นอน ถ้าอยากได้ป้อมแบบจัดๆเลยนะครับ Weak Demisher กดพร้อมกันได้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ประมาณนี้ฮะ แต่ยังยังไม่มีแบบว่าให้โดให้ได้เลยเนาะ <laughs> เอาตัวแก้ทางมามันก็ตายอยู่แล้วในในปงในป้อมนอกป้อมนี่ตายหมด ยังไม่มีโอกาสล็อกในป้อมเลยฮะ ปะกลับต่อครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เคลียร์เลนแล้วก็เหี่ยวม้าอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
creep ถูกส่งออกไปแล้ว
creep เขายังไม่เดินมาตรงนี้เราสามารถดักได้นะครับแล้วก็ buff ฟ้าเอ้ย buff แดงไม่ไปด้วย เดินอ้อมเลยครับ นี่ เล่นค่อนข้างที่จะ อ่าถ้าเขาเปิดมาไม่ไม่โดนนะครับไม่โดนเออ
มานาเหลือน้อยแล้ว
แต่ถ้าเรากลับไปนี้น่าจะโดนละ ช่วงแรกเฉยๆนะครับ skill เลยเพื่อนนั่นแหละวีค skill สองเออใส่เข้าไปโอ้โหเลือดแทบไม่ลดเลย เลือดมันแทบไม่ลดเลยครับโอเมน เรียกได้ว่าสกิดเลยแล้วกัน
เรียก Dark Slayer
ช่วยด้วยเพื่อน เพื่อนมาแล้วเรากลับไปต้องไปสวนละเพื่อนอุตส่าห์มาช่วยโอ้โหแล้วดึงดึงวาวแต่ว่ายังไม่ไปแล้วตัวเราแข็ง ค่อนข้าง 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 เดี๋ยวรอก่อนรอมีวีคใหม่เมื่อกี้เราใช้วีคไปแล้วฮะ ก็เน้นเอาไว้ใช้ประมาณ fight ใหญ่แล้วกันนะเพื่อนๆถ้าล็อกพวก Assassin Fighter เราสามารถชนะได้อยู่แล้วเนาะเออเป็นเรื่องปกติครับเมื่อกี้ผมทำให้ดูเฉยๆว่าเลือดแม่งแทบไม่ลดเลยถ้าแบบหนึ่งต่อหนึ่งนะ ต้องไปใช้ fight ใหญ่แบบเมื่อกี้ครับสามสี่ห้าตัวขึ้นไปในมันเลย แล้วดิมิเชอร์เรามาแล้วไง ตอนแรกว่าจะไม่เข้าตรงนี้ครับเผื่อเขาเดินมาโอ้โห นี่เขาก็ดักกันอยู่นะหล่อเลี้ยว จริงเมื่อกี้ หล่อเลี้ยวไม่โผล่ที่ตายเลยนะ ใครก็ไม่รู้ได้ดักก่อนผมนี่เศร้าเลยครับวิล่าน่าจะวิล่าเศร้าเลย <laughs> โอ้สาดไม่เดินเฉียด นี่กูสาดเข้าไปแบบเงียบๆแผนแตก มากันต่อที่ บับแดงครับตอนนี้ผมคิดว่าเราตีเลยดีกว่าอ่ะนี่เขาเห็นแล้วนะครับ เห็นแล้ว รีเฟกมันไวว่ะ นี่ สำหรับเอฟเฟกของ Demisher นะครับก็สามารถทำให้ตัวที่ตัวแรกที่เราตีนะครับติด slow ได้ด้วยนะอย่าลืมนะครับแบบว่า เราจะ slow ฝั่งตรงข้ามได้ด้วยไม่ใช่ว่าแข็งอย่างเดียวนะครับ
Flicker ยังไม่พร้อม
นี่ก็ฟาร์มต่อไปเรื่อยๆเลยตอนนี้ได้ทารอน อ่ากดสะท้อน Demisher นะครับแล้วก็ขึ้นกันเวทไปสักนิดนึง อันนี้เส้นนี้แรงนะครับ แล้วก็เป็นตัวน่าจะแบบ
ยังไม่
คนเล่นเยอะพอควรเลยสำหรับเตียวตัวน่ากลัวเลยฮะ โดนแช่นี้แบบว่าแข็งเป็นวันอ่ะ อืม
ระวัง Dark Slayer ให้ที
จะเล่นจะเล่นมุกแบบว่าโดนแช่นี่อารมณ์ทางเพศเลย อะไรแข็งไม่อยากเล่นเลย <laughs> ช่างแม่กัน <laughs> เชื่อไปทางแบบสิบแปดบวกแล้วกู อืมดักดีกว่าเพื่อนดัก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 
โจมตี Dark Slayer
ตรงนี้มันไม่มีอะไรทำอะคลิปก็ไม่มีแล้วไปยืนหน้าป้อมเขาไม่น่าจะได้อะไรครับ งะนี่เป็นไงเออดูเพื่อนลำดีกว่าอยู่เฉยเด้อเอ้ยกลับวงเพื่อนกลับวงลำในวงเออนี่ไม่ต้องสอน เราเนี่ยไม่ต้องสอนกูเลยว่าโดนแช่แข็งไปแล้วจังหวะนี้โหลุมสี่ต่อหนึ่งครับหนีก็ไม่ไหว แล้วตายหมดนี่เป็นยังไงล่ะ เอาดางก็จบนะครับ เสียป้อมกลางด้วย
ถูกโจมตี
เยี่ยมไปเลย อันนี้มันติด curse ด้วยนะ curse ก็ เราได้มังกรมาแล้วใช่ไหมอันนี้ก็ติด curse จาก Dark Slayer ทำให้มันตีช้านะครับอืมจริงก็จริงๆมันรวมกลุ่มได้ก็มาตี มันก็ประมาณนี้โยนใน rank
Slayer ออกมาแล้ว
<laughs> กลางปล่อยปล่อยอยู่แล้วไม่กันหรอก ถ้าจะปล่อยก็ปล่อย Dark Slayer นี่ที่เพิ่งเอามาครับไป เดี๋ยวไปหาอะไรทำต่อดีกว่าฮะ ก็สไลด์ขึ้นมาด้านบนเลยเขาเรียกว่าด้านบนยาวๆครับ เออเป็นไงเจอหน้าก็แบบเอาดิคราวนี้ก็ใส่ด้วยคราวนี้คราวนี้เราใส่ด้วยครับ เลือดแทบไม่ลดเลยเจอตัวเบิร์นครับรวด โคตรเทเลือดแทบไม่ลดเลย
ถอยก่อน
เดี๋ยวชิ้นสุดท้ายเลือกได้เลยว่า ก่อเกิดดีไหม หรือว่าโอ้โหพี่กูแม่งกูอยากบ้าว่ะกูอยากเล่นโอเมนคลั่งว่ะนะครับออมนิอาร์มพวก พวกอ่าสายโจมตีไปเลยฮะ อาร์มแรงนะอย่างนี้ออมนิอาร์มกับตัวบานนี่โคตรแรงนะครับโอเมน มีทารอนอยู่แล้วด้วย นี่เข้าป้อมได้เลยครับแต่ว่าไม่มีวีคนะไม่มีดิเบเชอร์ด้วยกดไปแล้วด้วย ก็ยังผมก็ยังตัดสินใจอยู่ว่าจะขึ้นอะไรดีวะ อืม ไกอาร์ standard ก็ดีนะครับในเกมเกมนี้ เด้งเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า โอดินวิวก็ดีโอดินวิวก็ดีนะครับได้ damage ด้วยได้แข่งด้วย นั่นแน่ ซุปเฮ้ย โอ้โหชี้ timing โคตร โคตรเวทอะดึงปุ๊บแม่งปุ๊บทางนี้เลย timing เดียวกันเลยโคตรชิบหายเลย กด skill หนึ่งปุ๊บมันกระโดดออกปั๊บ เจ็บใจเจ็บใจ แทนที่จะได้สักหนึ่งตัวหรือว่าแบบสองตัวแม่งกูไม่ได้อะไรเลย อืม หงุดหงิดว่ะ หงุดหงิดว่ะเพื่อนดิบิเชอร์มาค่อยๆกดครับสองมาวิกต่อ เออ บ้าเลย <laughs> เสียทรงเลย พอกันทีเมื่อกี้โดนเตียวไปครับเตียวแม่ง ทุเรศมากไกอาแตนดาร์ดกลับมาน้องโอดินวิวเราขายไปแล้วพอแล้วเมื่อกี้ผมโดนคิดว่าโดนเวทแล้วน่าจะแรงกว่า พอกันที เพราะฉะนั้นตัวเราตัวเราสามารถชนะเรียวมาได้ผมก็จะดันชักแม่งแล้วผมสนใจแล้วมาดิ มาดิ หืม ไม่กดด้วยดิบิเชอร์วีอะไรอ่ะ อุ้ย
Enemy.
เออ ตีป้อมต่อคราวนี้แหละมากูได้โชว์แล้วสองต่อหนึ่งหนึ่งลุมสองว่าจังหวะนี้ อืม ป้อมแตกนี่คนก็ คนก็แตก ภาพจำยังชัดเจน
ถอย ถอยดู
เออเออเพื่อน โอเคผมถอดละโอเคอันนี้ชื่นใจแล้ว <laughs> เฮ้ย เสียทรงเลยเรียกกูซะเสียทรงเลย ผมดันตัวนี้ให้พี่ก็ แป๊บนึงเนี่ยครับ เออตีไปเลยขี้เกียจเดินแล้วว่ะ ตายสามแล้วว่ะ เอาไปสองอ่ะ อ่ะไปหน่อยก็ดีครับ ไปหน่อยก็ดีตรงนี้ไปหน่อยก็ดี
An ally has been defeated.
สวยน้องอืมสวยน้องตายนะ
An enemy has been defeated.
เราจะจบที่เลนกลางเลยครับแต่ก็ตอนนี้ใกล้จะเกิดทันทีไอ้วีกับดิวิเชอร์นี่วินาทีที่ cooldown พร้อมกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสามารถกดคู่กันได้ แล้วก็นี่ฮะ Blade of Eternity เลย เดี๋ยวพอเราใช้ดิวิเชอร์เสร็จกดขายแล้วขึ้นก่อเกิดครับ เงินพอด้วย เงินพอแล้วด้วย โอ้โหแล้วเอาสุดด้วยครับอ้อย วิคลิปน่ารักจังเลยอ่ะตัวเนี้ย เหมือนเคอร์บี้เลย เคอร์บี้วากันด้ามาดิวีด้วย ดีแล้วจบก่อนไม่งั้นหนึ่งชีวิต โอเคประมาณนี้นะครับผมก็เหมือนกับคลิปนู้นเลยที่ผมได้ป้อมเดียวกันเลยซัดด้วย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ซัดป้อม อ่าได้เลยให้สองเลยครับ ดิวิเชอร์แล้วเอาป้อม คุณดูความโกงนะ คุณดูความโกงครับ ป้อมขวานี่บาแลกเดียวกันเลยนะครับได้ไปสองแต่คลิปนี้ก็ได้ไปตัวหนึ่งแต่ตามนั้นเลยครับ ตีทั้งป้อมตีทั้งคนได้คือแบบว่าเลือดแทบไม่ลดเลยนะครับกดวีกับ ดีเบเชอร์พร้อมกับ skill สองนี่โอ้โหแทบจะอมตะนะครับผมก็รีวิวประมาณนี้ถ้าใครชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม